คราวนี้หลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดห้องอยู่ไกลล่ะมองไม่เห็นลิฟต์แล้วไม่ได้รับพลังงานแบบนี้จะทำอย่างไรนะครับวิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดจริงๆทางคอนโดเนี่ยเขาก็ทำอยู่แล้วนะครับก็คือการเพิ่มแสงสว่างบริเวณด้านหน้าห้องของเรานั่นเองนะครับการเพิ่มแสงสว่างบริเวณหน้าห้องของเราเองดังนั้น ถ้าหน้าห้องใครเป็นไงครับ มืดทึบอ่ามีลักษณะเป็นไงครับมืดและแคบ อันนี้เรื่องพลังงานชี่เนี่ยไม่เดินทางไปถึงห้องแน่นอนแต่ถ้าห้องใครอ่า เป็นทางยาวแคบแต่ยังมีแสงไฟสว่างแสงไฟสว่างบริเวณทางเดินถือว่าใช้ได้ หรือในบางอาคารเขาจะมีการออกแบบให้มีช่องแสงบริเวณปลายสุดของทางเดิน อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะครับช่วยให้มีการไหลเวียนพลังงานที่ดีนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปตั้งพัดลมหรือทำการเคลื่อนไหวไปตั้งน้ำพุน้ำผุดบริเวณหน้าห้องของเราได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยนะครับอาศัยแสงสว่างหรือว่าพลังงานตามธรรมชาติอ่านั่นเองนะครับในการที่จะช่วยกระตุ้นให้มีการเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวของพลังงานชีเข้ามาภายในห้องของเรานั่นเองนะครับอ่าอันนี้คือการดูกระแสพลังงานภายในนะครับอ่าเมื่อกี้เราจบกันไปแล้วเนาะเรื่องของอะไรครับการดูกระแสพลังงานภายนอกก็คือดูภายนอกของตึกมีถนนไหมมีแม่น้ำไหมมีการเขาเรียกว่าเดินทางของผู้คนยวดยานพาหนะมากน้อยแค่ไหนแล้วคราวนี้เราก็ดูเรื่องของกระแสพลังงานภายในว่าเราอยู่ในจุดที่ใกล้บันไดใกล้ลิฟต์ไหมนะครับโถงทางเดินมีความสว่างมากเพียงพอไหมนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นการพิจารณาว่าเออห้องของเราเนี่ยเป็นเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีของอาคารอยู่ในตำแหน่งที่มีโอกาสรับพลังงานที่ที่มากเป็นพิเศษมีโอกาสอยู่ดีมีเฮงมากเป็นพิเศษหรือไม่นะครับอันนี้คือดูจากกระแสทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ